สวัสดีครับผมแมงทัพู Channel นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ วัดหนึ่งนะครับอ๋อนี่ครับ เอาใหม่เอาใหม่อยู่ไหนนะ อยู่ใส
รีสอร์ทของแดนผู้ไทย
อยู่กระท่อมน้อยแดนภูไทยนะครับ
แดนภูไทยนะครับ
เกษตรตามใจ
ตอนนี้ไม่ ทำให้เสียอารมณ์แล้วนะฮะ
<laughs>
นะครับนี่ครับพี่แดนกำลังทำอะไรเราไปดูกันอีกนะครับ อีกครั้งนะครับ
ตอนนี้ทำน้ำหมักอยู่ฮะ
Perfect Possible นะครับผมเนาะอ้าวน้ำหมักอะไรครับผม
น้ำหมักมะละกอสุกครับ
น้ำหมักมะละกอสุกนะฮะ FC
หั่นลงไปเลยครับตามใจเลยครับ
หันนะ FC ตามใจของเราเลยนะครับ ว่าจะทำแค่ไหนนะฮะเนาะ
ไม่มีสูตรครับมีผลไม้สุกอะไรหั่นลงมาได้เลย
โอ้แต่กลิ่นแรงนะฮะกลิ่นแรงนิดนึงนะฮะ
อันนี้นี่เป็น ไอ้น้ำอ้อยคั้นสดๆเลยนะครับนี่
น้ำอ้อยคั้นสุดๆเลยนะฮะ คนกินได้ไหมไม่ได้
เราไม่ ได้
ได้จริงเหรอ
ครับ
โอ้โห
เราไม่ใช้กากน้ำตาลกากน้ำตาลทุกวันนี้แพงนะครับ
เหรอ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
เรามีนี่
อะไรฮะ
อ้อยคั้นน้ำเราปลูกอยู่ตรงนี้ครับ
ปลูกตรงไหนปลูกตรงโน้นนะครับ
นี่ โอ้มืด
โอ้ยาวเลยนะฮะเนาะ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาถ่ายใหม่นะ
ใช่นะครับ ไม่นะจะถ่ายตอนนี้ให้เสร็จเลยนะฮะเนาะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ฮะ
ครับ นี่
นี่นะฮะ MC เนาะ
เรารีดมานี่เป็นจุลินทรีย์พรุ่งนี้ขึ้นฟองเต็มเลยครับ
จุลินทรีย์นะครับผม สำหรับต้นกล้วยใช่ไหม
อันนี้เป็นปุ๋ยแล้วนะครับ อย่างดีเลยนี่
ปุ๋ยแล้วอ๋ออย่างดีเลยนะฮะเนาะ
เป็นน้ำหมักด้วยนะครับ แต่ว่า
เกษตรพอเพียงนะฮะเนาะ
ไม่มีเวลาครับ เพราะว่าตอนนี้
ทำไมฮะ
แดนภูไทยต้องทำช่องของแดนสวิตด้วยนะครับ ไปทำเกี่ยวกับพวก
สองช่องเลยนะฮะ
ครับ
FC ครับพี่แดนมี2ช่องนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับเอาแล้ว
อุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ทุกอย่างครับรับซ่อม้ทุกอย่างครับ
อะไรนะโอ ผมบอกให้ฝากช่องครับผมพี่แดน
เกี่ยวกับไฟฟ้า
<laughs> ช่องอะไรบ้างนะฮะ
แดนภูไทยครับ
แดนภูไทยแล้วก็อีกช่องหนึ่ง
แล้วก็แดนเซอร์วิสครับ
แดนเซอร์วิส2ช่องนะฮะอย่าลืมนะครับ
ครับ
FC นะครับไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเนาะ
อีกช่องหนึ่งเป็นช่องแบ่งปันนะครับ
นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเนาะ
ช่องที่3 ยังหาไม่ได้
นี่สุดยอดของ โอ้หอมครับอีดี
กลิ่นหอมนะ FC เนาะ ไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะฮะเนาะนี่นะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ผลไม้
แม่ไปท้ายต้นมะฮุงต้นนั้นได้ไหม
ปุ๋ยอินทรีย์นะ ฮะ
ต้นมะฮุงต้นเวีย
นี่เป็น
ที่อะไรนะที่ทำเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ลองไปแบบผสมผสานว่า
ได้
ขนาดไหนต้นโตขนาดไหนใช่ไหม
นั่นแหละ
โอเคอยากให้เห็นผลนะครับ เราก็กลับมาดูพี่แดนกันต่อนะฮะ
เนี่ยมาดูผลมันเนี่ยมาดูผลมันก่อนนี่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> ฮะ โอเคนะครับอ่ะไหนต่อ
อันนี้เป็นกระเจียวหวานนะครับเพชรน้ำผึ้งนะครับนี่
ตะเกียวหวานนะครับผมเนาะ
ครับก้าไว้
ก้าวไว้นะ
ก้าเมล็ดนะครับ อันนี้ก้าเมล็ดเดี๋ยวเอาลงถุงครับ
ต้นอะไรนะฮะ
ดอกกระเจียวหวานครับ
ดอกกระเจียวหวานนะครับไม่ใช่หวานไม่ใช่กระเจียวกระเจียวหวานนะครับผม FC นะครับ
เพชรน้ำผึ้งนะครับ กระเจียวหวานครับ ไม่ใช่เจียวครับ
นะฮะต้องขอโทษขออภัย FC นะฮะกระดอกกระเจียวหวานนะครับดอกเป็นสีชมพู
อันนี้พอมาเล่นนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ลงถุงครับ
ใช่นะฮะ ฮะเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปปลูกเดือนมีนา
อันนี้พันธุ์เหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะครับ ถ้ามันโตเนี่ยรู้ป่ะว่าคุณมันจะเป็นดอกสีอะไรนะพี่แดง
ดอกสีชมพู
พี่แดน
ชมพูอมม่วง
สีชมพูอมม่วงอ่ะโอ
ครับห้วานหวานหอมครับ
FC ครับเราก็มาติดตามดูนะครับว่าดอกเป็นสีชมพูอองตองไหมครับอมม่วงไหมนะฮะน้อง FC
เดี๋ยวตรงทุ่งนานั้นก็ปล่อยปลาอยู่ครับ2เดือน
ปล่อยปลาอยู่นะครับปล่อยปลาอันนี้เป็นต้นข้าว
มีแหนแดงด้วยนะครับ
ฮะอันที่ต้นข้าวนี่ที่ว่ามีปลาอยู่ใช่ไหม
อันนี้คือสั่งข้าวตอสองครับ
ทางข้าวต่อสองที่จะมีข้าวขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนะฮะ FC เนาะก็อย่าลืมนะครับผม
รอ
รอติดตามดูนะครับรอติดตามผลงานยังไงฮะ
พรุ่งนี้เช้า พรุ่งนี้เช้าให้แมงคาพูมาดูอีกรอบหนึ่งครับ
ดูอีกรอบหนึ่งนะ FC เนาะ
จะมีแหนแดงมีอะไรนี่มี
แม่จอกแหนใช่ไหม
เป็นแหนแดงครับ
แหนแดงคือเหมือนจอกแดงเนาะจอกแดงแหนแดงคือจอกแหนแดงใช่ไหม
แหนแดง เป็นภาษากลางเขาเรียกอะไรไมโครฟูล่าอะไรนะ
อะไรเนาะนะฮะฮะ
จำไม่ได้ละ
จำไม่ได้ละ
ความจำเสื่อม
เราครับผมพรุ่งนี้เราก็มาคอยดูติดตามใหม่นะว่า แหนแดงนะเป็นลักษณะดอกยังไงแต่ว่า
อันนี้เราเลี้ยงในทุ่งนาข้าวนะครับ
ใช่นะครับหมอพี่แดนเลี้ยงในทุ่งนาข้าวนะฮะเนาะเพราะว่าตอนนี้มันมืดนะครับมันค่ำนะครับรอให้พรุ่งนี้เช้านะครับเราจะมาดูว่าดอกแหนแดงมีลักษณะดอกยังไงนะฮะรอให้
โต โต
FC ดูกันนะครับ
ปลาโตเร็วแล้วครับเลี้ยงในทุ่งนาในปลาโตเร็วจริง
ครับ ปลาโตเร็วคือยังไงปลาช่อนหรือปลาอะไร
ในนี้มีทั้งปลาช่อนปลาดุกนาปลาช่อนนาปลาตะเพียนปลาในทอง
ปลาดุกนานะฮะเนาะ ปลาตะเพียนอ๋อนะฮะเนาะ
ปลานวลจันทร์
คือเอานี้บอกอย่างนี้
มีทุกอย่างปลาเบญจพรรณนะครับ
ครับ ครับนี่ฟาร์มอะไรเกษตรอะไรฟาร์มอะไร
อันนี้เป็นแดนโบไทยออร์แกนิกครับ
แดนภูไทยออร์แกนิกนะฮะ FC เนาะฮะน้องก็อย่าลืมนะครับเข้ามา
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ดูนะครับ ต่างๆนะครับมีทุกอย่างนะครับมีทั้งปลาต้นข้าวนะฮะต่างๆแล้วก็มีดอกกระเจียวหวานนะครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปเก็บมะละกอแล้วก็
ยังไงฮะ
ไอ้มะเขือเทศไป ส่งร้านค้าแล้วครับ
ฮะเราก็ต้องไปดูวิถีพิชิตของ พี่แดนนะครับว่าทำยังไงบ้างในวันแต่ละวันนะต้องทำยังไงบ้างนะฮะเนาะเราไปดูกันนะครับพร้อมยังครับผม
เช้ากับเย็นอยู่ที่สวนครับ
ครับผม
กลางวันไปที่แดนเซอร์วิสครับทำเกี่ยวกับไฟฟ้าครับ
นะครับผม เรานี่มาตอนมาดูตอนกลางคืนฮะเราพรุ่งนี้เราก็มาอัปเดตใหม่แล้วว่าชีวิตเป็นยังไงครับของพี่แดนนะครับผมเนาะ
กลางคืนนี่อยู่ที่สวนกลางวัน
ครับผม
กลางคืนกับตอนเช้าจะอยู่ที่สวนครับแต่ว่ากลางวันจะไปที่งานไฟฟ้าครับ
ฮะ ครับผม
ข้าวต้มมาแล้วเด้อ
งานไฟฟ้าอิสระครับ
ครับผม
มี งานที่ไหนก็ไปทั่วครับ
พี่แดนพร้อมยังที่จะพา FC ไปดูเก็บแต่อันที่เมื่อกี้ที่พี่เกริ่นว่าอย่างไรเราไปเก็บมะละกออะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อมะละกอไปให้ร้านค้าที่บ้านนี่แหละครับ ไม่ต้องเอาเยอะ
ครับผม อันนี้ พา FC ไปดูได้ไหมครับ ตอนนี้ครับว่าวิธีเป็นยังไงบ้างนะฮะเนาะ
อ่า ได้ครับไปเลยครับ
ได้นะฮะไปเลยนะฮะเนาะไปกันนะครับ FC
ปิดกล้องก่อนนะ
เราตอนนี้กับข้าวยัง
ไปแล้วบอลเนี่ย
เอาไว้ก่อนนะฮะเนาะ
ก็เอามานั่นแล้ว
ที่ <laughs>
นี่นะฮะเนาะ
เดี๋ยวเจ้า
โอ้ก็ตายแล้วเนอะมันเอาถุงไปด้วยนะครับนี่เติถุง
อันนี้นะ ได้นะครับเราเพื่อเป็นแบบวิธีการทดลองนะฮะ FC ได้ดูกันนะฮะ FC เนาะ ลูกสองลูกก็ยังดีนะฮะ
เอาเลย
FC อยากให้แบบวิธีการนะครับไปดูกันครับผม
ปลูกไม่เยอะแต่ก็ กลางคืนเรา
นี่นะฮะต้องตาม
ดูแลแต่ว่าตอนเช้า
พี่แดนไปนะฮะเนาะ
กับตอนเย็นนะครับ
โอ้
ทางโน้นจะเป็นพริกนะนี่
นี่นะครับ ต้นกล้วยที่ตามปลูกนะ FC เห็นไหมครับ
กล้วยหอมทองนะนี่
กล้วยหอมทองนะ FC เนาะ
อีกสักหน่อยก็ให้ผลแล้ว
นี่ธรรมชาติที่แท้จริงนะครับผมเนาะ
เพิ่งจะเริ่มทำกรกฎาปีนี้ครับ
บ้าน ครับผม
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ฮะ
ห้าหกเดือน
ครับผมเนาะแล้วก็ตามไปดูกันนะครับผมเนาะว่าวิธีการเก็บอย่างไรเนาะเวลานะครับโอ้โหมะเขือเทศเยอะมากนะ
นี่
FC เนาะ
มะเขือเทศนี่
ว้าวนะครับผม
ไม่ค่อยได้อยู่ดูแลครับ
ครับผมเนาะ
อันนี้ปลอดสารนะครับนี่ปลอดสาร
ปลอดสารพิษนะ FC ลองทานให้ FC ด้วยเลยอ๋อกินสดนะครับผมเนาะ
ไม่ได้ฉีดยาครับ
นะครับ
กว่าครับ
หวานนะฮะเนาะ
มาที่สวนนี่กินได้หมดทุกอย่างครับ
กินได้หมดทุกอย่างนะฮะ FC นะครับเนาะ
ปลอดสารครับ นี่ลูกนี้
ลูกนี้นะครับผม อ้ำ
นี่ไอ้ทุกวันนี้แพงนะนี่
แพงนะฮะเนาะ
โลละ 70-80นะครับ
นะครับผมเนาะ นะครับพี่แดงก็จะเก็บให้ FC ได้ดูกันนะครับ FC นะ เผื่อสามารถ FC ท่านใดสนใจมะเขือเทศนะครับ ก็สั่งซื้อใน พี่แดนได้นะครับ ผมจะให้เบอร์โทรทีหลังนะฮะเนาะ
ปลูก ตอนแรกว่าจะปลูกไว้กินครับกินไม่ทัน
นะฮะ
ขายเลยตอนนี้
ขายเลยนะฮะแล้วก็มีเบอร์โทรไหม
เบอร์โทรมีอยู่ครับ
ครับเนาะ
เดี๋ยวให้ไอ
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยให้ที่ร้านครับ ทุกวันนี้หูไหม
นะครับ ผมไม่นะ นะฮะแล้วก็นะครับประมาณนี้นะครับ แต่เก็บเสร็จแล้วก็ให้เบอร์โทรนะครับ
เดี๋ยวมาละ
อันนี้
เดี๋ยวตอนนี้เก็บมะเขือเทศเสร็จแล้วก็ไปเก็บมะละกอแล้วครับ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมมะเขือเทศเสร็จแล้วนะฮะเนาะ
มะละกอมะละกอ ยังไม่พอครับยังไม่พอ
เอายังไม่พอใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวต้องเก็บให้ครบออเดอร์ก่อน
โอเคนะฮะออเดอร์
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอก
เท่าไหร่ครับ
วันละ300-400เลยครับ
วันละ300-400นะฮะอ๋อนะฮะเนาะ
รวมๆวันหนึ่งก็300ก็โอเคแล้วสำหรับผม
300กันนะโอเคนะฮะเนาะ อย่าลืมนะ FC นะสนับสนุนนะครับผมที่คนที่ทำหากินด้วยความสุจริตนะครับ ตั้งใจทำงานนะฮะเนาะอย่าลืม สนับสนุนกันด้วยนะครับ เข้ามาอุดหนุนกันด้วยนะฮะเนาะ
กลางวันผมก็ไป service ของผมแล้วตอนนี้ลูกค้าด่าครับ
ครับ ทำไมอะครับ
ลูกค้าเยอะเกิน
อ๋อ
ทำไม่ทันทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะ FC เนาะ ก็อย่าลืมนะฮะเนาะสนใจก็โทรสั่งพี่ได้เขาได้พี่เขาได้นะครับเนาะเบอร์โทรเดี๋ยวเก็บเสร็จเดี๋ยวผมจะให้
นี่ปลอดสารนะครับลูก
นี่ครับอันนั้นเอามาใหม่เอามาใหม่นี่ครับผม นี่นะฮะเอามาโชว์หน้ากล้อง
นี่ปลอดสารนี่มีนี่หนอนจอนี่
ปลอดสารลูกโตนะครับนอนเจาะนะครับของแท้นะ FC นะฮะเนาะนี่นะครับผมจะให้
หนอนจอด้วยครับ ปลอดสารปลอดสาร อันนี้ไม่เอาให้ลูกค้านะครับเราเอาแต่ลูกที่สวยๆให้
ใช่เอาลูกสองลูกมาโชว์ FC หน่อย
นี่ครับ
นี่ครับผมนะปลอดสารพิษนะ FC
ปลอดสารครับ อันนี้คือ นี่
มันต่างกันนะ FC คือ
จากต้นเดียวกันครับจะมีหนอนเจาะ
ตรงที่หัวหนอนนะครับมีหนอนนะครับปลอดสารพิษนะครับอันนี้คือลูกสดใสนะครับเนาะ
อันนี้เราจะให้ลูกค้าอันนี้เราจะ
ใช่
เอาไปทิ้ง
ใช่นะครับเนาะ
หรือว่าเราจะตำกินเอง
ใช่นะฮะเนาะ
อันนี้กินสดได้เลย
ใช่นะครับอ๋อนี่เห็นพี่แดงครับมั่มครับผมเคี้ยวอะไรกบๆนะครับเนาะ ฮะนะครับผม เราไปลอง
เดี๋ยว
นะครับต้องขอโทษนะฮะเนาะ
ถุง เดี๋ยวก็จะไปเก็บมะละกอเพิ่มนะครับ
ฮะนะครับอันนี้เก็บมะเขือเทศนะครับ ต้องขอโทษนะขออภัยด้วยนะครับแบตผมก็จะหมดอาจจะเปิดแฟลชไม่ได้อยู่ในความมืดนะฮะ
แต่ว่า
FC พี่แดนไปเก็บมะละกอดีกว่าไหมก่อน
โอเค
โอเคแบตก็จะหมด
แต่ว่าคืนนี้จะให้แมงครับภูไปส่งลูกค้านะครับ
ลองรอนะได้นะครับได้นะฮะเนาะ
ลูกค้าก็อยู่ที่บ้านเรานี่แหละครับ
ได้แล้วนะฮะเราก็จะคอยติดตาม ชีวิตของพี่แดนนะครับวันนี้คืนนี้วันนี้และคืนนี้ด้วยนะ FC เนาะต้องขอโทษขออภัยในความมืดนะครับผมเนาะ
ต้องมากลางคืนพรุ่งนี้ไม่อยู่ครับพรุ่งนี้ไม่ว่างครับ
นะฮะเนาะ โอเคฮะ
นี่มะละกอครับดูมะละกอ
มะละกอนะครับเอาส่องไฟให้ผมด้วยแบตก็จะหมด
นี่ครับมะละกอเนี่ย
นี่นะมะละกอนะฮะ FC นะฮะเนี่ย
นี่โอเคนะฮะ
ลูกใหญ่ลูกโตนะเอาต้นนี้นะครับผมโอ้โห
นี่ ต้นคู่ต้นคู่ต้นคู่
ครับต้นคู่เลยนะฮะเนาะ
นี่ครับเรียงยาวไปถึงนู
โอเคนะครับ โอ่เคนะครับผมแล้วก็เก็บมะละกอเลยนะฮะเนาะ
นนะครับ เดี๋ ยวก็ต้องเก็บ
พี่แดง
ลูกค้าวันนี้สั่งพรุ่งนี้สั่งไม่เยอะครับ
ครับผมเนาะ
เพิ่งเปิดร้านใหม่
ใช่นะฮะนะฮะ
นี่ลูกนี่ หนักเกือบกิโลนะนี่
หนักเกือบกิโลได้ฮะเนาะ
กิโลละ10 บาทครับ แต่ลูกค้ากันเองครับ
เก็บแล้วก็เอามาวาง <laughs> มือ ลูกค้ากันเองนะฮะเนาะ
นี่ ลูกค้ากันเองทั้งแจกทั้งแถม
ครับผม ครับผม
โอ้ย
เนาะ
เอาลูกไหนดีครับ
เอาลูกไหนดีเนาะนะฮะเนาะ
ลูกอ่อนๆลูกอ่อนๆลูกอ่อนๆ
FC เลือกเลยครับ FC จะสนใจลูกไหนก็บอกได้นะฮะเนาะ
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นะครับมืดนะครับความมืด
นี่ขนาดกำลังตำแล้วครับ
นี่ฮะ ใช่นะฮะ
โอเค 4-5 ลูกก็โอเคละลูกค้า
โอเคนะฮะเนาะ
เดี๋ยวต้องเก็บไปสดๆครับตำสดๆมันจะอร่อย
ใช่ใช่นะครับ
วันต่อวัน
ทุกวันนะครับทุกคนเราก็ต้องชอบของสดนะครับผมเนาะ
ครับ จนกว่ามะละกอแดนภูไทยจะหมดครับ
ครับผมเนาะ โอเคนะครับพี่แดนฝากเบอร์โทรเบอร์เลยนะครับ
โอเคครับผมครับ
ฝากเบอร์โทรหน่อยนะฮะเนาะ
096
นะฮะ อะไรต่อ
002
002
4074ครับ
อะไรนะเอาไหม
096 002 4074ครับ
โอเคนะครับ FC นะฮะอย่าลืมนะครับโทรมาตามนี้นะครับพี่แดนรอสายอยู่นะฮะเนาะ
อือฮึ ครับ นี่ฮะมะละกอกรอบกรอบแขกนวลครับ
อยากได้มะละกอมะเขือเทศนะครับผมเนาะ
แขกนวล
เยอะแยะนะครับที่สวนนะครับเกษตร
ฮะเกษตรแดนภูไทยครับ
แดนภูไทยนะครับมีช่องนะครับฝากช่องไหนพี่แดน
ครับ แดนภูไทยนี่แหละครับ ช่องแดนภูไทย
แดนภูไทยนะครับ Channel
แล้วก็แดนเซอร์วิสครับ
แดนเซอร์วิส2 ช่องนะครับ
แดนเซอร์วิสครับ แดนเซอร์วิสเดี๋ยวจะเป็นทำเกี่ยวกับพวก
นะฮะ
อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ
ครับผมนะฮะ
อุปกรณ์ไฟฟ้า
ต้องขอขอบคุณพี่แดนมากมากครับ
แต่ว่าแดนภูไทยนี่เกี่ยวกับเกษตรครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แดนมากนะครับที่ คอยเป็นไกด์เนี่ยอะไรต่างๆในยามกลางคืนนะฮะเนาะ
ครับ ครับผมครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมงทับภู Channel แล้วก็แดนภูไทยนะครับ
ครับเวลาจำกัดก็ต้องทำแค่นี้นะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับโทรสั่งได้นะครับผมเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับ
นี่ลูกสวยๆ
FC เนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แมงทับภู Channel ขอบคุณมากๆครับ
ครับ